เสียงอ่านหนังสือ วิถีสู่ธรรมชาติ เล่ม 1 เกษตรกรรมและสำนึกใหม่ในโลกตะวันตก มาซาโนบุ ฟุกุโอกะ ผู้เขียน นวลคำ จันภาผู้แปล เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ คำนำผู้แปล ผลงานแปลเรื่อง วิถีสู่ธรรมชาติ เล่มนี้เป็นหนังสือที่แปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ โดยผ่านการแปลจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษมาแล้วทอดหนึ่งผู้แปลรู้สึกลำบากใจอยู่บ้างที่ไม่สามารถแปลได้จากต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นโดยตรง ทั้งนี้เพราะไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นการแปลจากต้นฉบับที่ผ่านการแปลมาแล้วทอดหนึ่งอาจมีผลต่อลักษณะการใช้สำนวนแปลบ้าง โดยเฉพาะในกรณีที่ต้นฉบับเดิมเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นภาษาในวัฒนธรรมตะวันออกได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วจึงถูกแปลกลับมาเป็นภาษาไทย ซึ่งเป็นภาษาในวัฒนธรรมตะวันออกด้วยกันอีกทอดหนึ่ง แต่ผู้แปลก็พยายามเต็มที่ที่จะคงบรรยากาศให้มีลักษณะตะวันออกตามต้นฉบับเดิมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผลงานแปลชิ้นนี้ไม่ได้สำเร็จขึ้นด้วยความพยายามของผู้แปลคนเดียวแต่ยังมีบุคคลอื่นๆอีกมากที่ทำให้งานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงขึ้นมาเป็นเล่มบุคคลที่ผู้แปลสมควรขอบพระคุณก่อนอื่นคือบุพการีทั้งสองท่านและครูทุกคนผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้โดยเฉพาะครูภาษาไทยผู้นอกจากจะให้ความรู้ทางด้านภาษาแล้ว ยังได้ปลูกฝังความรักในภาษาไทยด้วย ซึ่งผู้แปลสำนึกอยู่เสมอว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งและนับเป็นโชคดีของตัวเองโดยแท้ผู้แปลขอขอบคุณคุณสัญญาเจริญวีรกุลผู้ช่วยอ่านต้นฉบับและเอื้อเฟื้อให้คำแนะนำท้วงติงในการปรับปรุงต้นฉบับรวมทั้งคุณวนิดาฤกษ์ผู้สวัสดิ์ผู้ช่วยในด้านความหมายและการออกเสียงคำญี่ปุ่นคุณทิติมาคุณติรานนท์แห่งสำนักพิมพ์โกมลคีมทองผู้มอบความไว้วางใจให้แปลหนังสือที่ผู้แปลเห็นว่ามีคุณค่ามากเล่มนี้และผู้อ่านต้นฉบับที่ช่วยตรวจต้นฉบับและช่วยแก้ไขในส่วนที่ยังบกพร่องอยู่ขอขอบคุณ คุณเดชาสิริพัฒน์ที่ช่วยแนะนำคำแปลชื่อพันไม้บางชนิดและถ้อยคำที่ใช้ในวงการเกษตรและคุณสืบนาคเสถียรผู้ช่วยหาคำแปลทางด้านพฤกษศาสตร์ หากงานชิ้นนี้ยังมีข้อบกพร่องใดๆที่หลงตาไปผู้แปลขอน้อมรับผิดชอบแต่ผู้เดียวในฐานะที่เป็นเจ้าของงานแปล ผู้แปลได้ประกอบภารกิจตามที่บรรณาธิการได้มอบหมายให้ลุล่วงลงแล้วต่อไปนี้ก็จะขอมอบหนังสือเล่มนี้ให้อยู่ในวิจารณญาณของท่านผู้อ่านทุกท่านต่อไปข้อคิดเห็นของผู้อ่านจะมีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งในการจัดทำหนังสือวิถีสู่ธรรมชาติเล่มที่2และ3สืบไป นวลคำ จันภา พฤศจิกายน 2531 ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง